ฝนตก ฝนตก นกเอี้ยง นกเอี้ยงฮ้อง นกเอี้ยง นกนั่นนำ นกกัน อิหยังเขาเอิ้น เสือน้อยไปทางไหนเนาะ เสือน้อยเนาะ นี่คือเงียบมิดจี่ เสือน้อยไปไสเนาะ สวัสดีค่ะ 4 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เสียอันภาษีอันของอันพี่ยูใหม่พะนะ กรอกภาษีใหม่พะนะ เขาเจ้าว่ากรอกภาษีใหม่พะนะ ภาษีอันของพี่ยูมันอยู่ได้ 2 ปีเขาว่า เพิ่นก็บ่ฮู้จัก เพิ่งได้ยินเขาเจ้าเว้านี่ ว่ากรอกใหม่พะนะ คันผู้ใดเฮ็ดครบ 2 ปีแล้วก็กรอกใหม่ กรอกภาษีใหม่พะนะ แต่ว่าของป้าเดือนนี่ คือยังบ่เห็นอีเมลแจ้งมา คือบ่เห็นเลยว่าจั่งใด เพราะว่าอีเมลก็แจ้งมาพะนะ สวัสดีค่ะ FC คุณผัดไทย สวัสดีค่ะ คุณผัดไทย ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณผัดไทย เห็นตั้งแต่เขาเจ้าว่าอั่น ให้เฮ็ดภาษี โอ้ย เตะอันนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย เจ็บ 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 เอ้ย โอ้ย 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 เตะอันขาอันโต๊ะ <laughs> โอ้ย เจ็บ ลืมคาวเบิ่ง ว่าสิไปเอาอันนี้ ว่าสิเอาอันนี้ โอ้ย ขาแฮงเจ็บอยู่แล้ว ไปเตะขาโต๊ะตื่มเนาะ ขาแฮงอันนั้นโดนแม่พี่น้องเอ้ย เป็นตาซังแฮงบ่ อันน้ำแข็งอยู่เทิงอันนั้น เขาเจ้าแช่ใส่อันหมู หมูคือว่าอิหยังนี่ล่ะ แช่ใส่อันประมาณกล่องส่ำนี่ล่ะ มันหล่นทับตีนซั้นเด้ ทับนิ้วชี้กับนิ้วกลาง บัดนี้มันเจ็บ เจ็บแล้ว มื้อนี้ยังไปโดนอันนั้น ยังไปโดนขาอันนี้อีกอยู่ โอ้ยเนาะ เจ็บเท่าใดแฮ่งโดนตื่ม แฮ่งเจ็บแฮ่งโดนตื่มเด้บัดนี้ ไปเอาของในตู้เย็นมันหล่นทับขาซั้นเด้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สวัสดีคุณผัดไทย โอ้ยเนาะ ได้เจ็บ มื้อนี้ก็ได้ เจ็บเท่าใดแฮ่งเจ็บตื่มพี่น้องเอ้ย แฮ่งย่างยาก หานจุกหานจักอยู่ เจ็บจนว่าน้ำตาสิเล็ดออก หล่นนั่นทับมันเป็นนั่นแข็งๆเขาเจ้าแช่แข็งเนาะมันหลายเลยมันอัดในตู้เย็นพอเราเปิดเราว่าสิไปจับมันเลยมื่นลงมา ไปหม้องใส่หม้องใดบ่ใส่มาใส่เอาอั่นตีนเราหม้องนิ้วชี้กับนิ้วกลางนี่แหมโอ๊ยเจ็บคือหยังนี่บัดนี้ก็แฮ่งมาถูกอันนี้อีกซ้ำแฮ่งเจ็บตื่มบัดนี้โอ๊ยแฮ่งเป็นตาหน่ายแรงพี่น้องเอ้ยแฮ่งเจ็บเท่าใดแฮ่งมีแต่แนวเป็นๆเจ็บบักคักเลยปานบีบกะมับทับเล็บเลยบัดนี้มันหล่นมาจากตู้เย็นแล้วมันมาถูกบัดนี้ยังมาเตะอันนี้โอ๊ยๆเจ็บเจ็บลุกขึ้นลุกลงก็เจ็บขอบคุณหลายๆเด้อคุณผัดไทยโอ๊ยแฮ่งเจ็บเท่าใดแฮ่งเจ็บตื่มพี่น้องเอ้ยนายแรงอันนั้นหล่นทับตีนซั้นเดะอันนั้น <laughs> ไปเอาแนวมาเฮ็ดให้เขากิน <laughs> ดึงออกมาตู้เย็นมันหลายหลายมันเลยมาหล่นทับเอาอั่นนิ้วกลางกับนิ้วชี้แหมลงหล่นทับแหมจนว่าน้ำตาเล็ดเบิดบัดนี้ลุกขึ้นเมื่อกี้นี่เจ็บเท่าใดแฮ่งไปเตะอันนั้นแหมแฮ่งไปเตะอั่นหม้องอั่นฮาวอั่น <laughs> แขนผ้าต่อบัดนี้โอ๊ยนายแรงอันซะพอเขาว่าบีบขมับทับเล็บมันเจ็บน่ะโอ๊ยเจ็บคักเจ็บแน่พี่น้องเอ้ยหล่นมาจนว่าอั่นถูกเส้นหรือถูกไสก็บ่รู้เนาะมันเป็นมาเป็นเดือนแล้วเดะแต่ว่าแฮ่งบ่ทันเซาอยู่หวัดดีค่ะ12ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องหวัดดีค่ะคุณชูศักดิ์ผิวบางขอบคุณหลายๆ